สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ สวนน้อยๆหลังบ้านของบ้านสวนก็ ยังไม่ได้ปลูกอะไรค่ะ คุณผู้ชมคะก็มีแต่ผัก เดิมๆมีผักบุ้ง โหระพานางรัก กุ้ยช่ายผักแพรว จะเข้าหน้าฝนแต่ว่าฝนแล้งอากาศร้อนมาก บ้านสวนก็เลยไม่ได้ปลูกอะไรรอแบบ หน้าฝนผ่านไปแล้วจะปลูกผักหน้าหนาว ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงผักอะไรค่ะ ปล่อยให้ ที่ว่างๆไป ต้นยูคาน้อยซื้อมาไว้ซ่อมสวนหลังบ้านค่ะ เป็นสวนยูคาน้อยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ บ้านสวนก็ ปลูก ไม้ฟอกอากาศแล้วก็ไม้อวบน้ำเนาะเขาพูดมาก็พูดตามเขา ปลูกพวกนี้ไปแล้วก็ดูแลไปค่ะคุณผู้ชมรดน้ำแล้วก็ตัดใบนู่นนี่นั่นไปค่ะ ผักก็ไม่ได้ปลูกอะไรค่ะคุณผู้ชมก็กินผักตามฤดูกาลไป ช่วงนี้ก็หน่อไม้ออกก็กินหน่อไม้ค่ะคุณผู้ชม กินหน่อไม้ค่ะ อันนี้เป็นกลุ่มไม้ฟอกอากาศของบ้านสวนค่ะ บ้านสวนก็ปลูกไว้อย่างละต้นสองต้นเพื่อเป็นการ เอาไว้ชื่นชมค่ะ ไว้นั่งดูผ่อนคลายค่ะ เป็นมุมเล็กๆของสวนเราค่ะ ต้นข้าวพรรษาสีเหลืองก็กำลังจะออกดอกแล้วค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นข้าวพรรษาสีชมพูค่ะ เป็นมุมเล็กๆเอาไว้พักผ่อนค่ะคุณผู้ชม ไว้นั่ง ตอบคอมเมนต์แล้วก็ไปเยี่ยมเพื่อนก็มานั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะใต้ต้นมะม่วงแล้วก็ปลูก ไม้ฟอกอากาศไว้ค่ะก็ไว้ชื่นชม ตอนเช้าตอนเย็นหรือตอนที่มานั่งพักผ่อนก็ไว้ชื่นชมค่ะ เป็นมุมพักผ่อนเล็กๆค่ะ ตะไคร้พานที่เป็นดอกก็เขาก็เน่าแล้วนะคะ แล้วก็หน่อของเขาก็เริ่ม สวยเริ่มแตกใบแล้วค่ะ ตะไคร้พานค่ะ ของป่าของแปลกก็ปลูกไว้ค่ะคุณผู้ชม มาชมด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เป็นผักค่ะ เป็นคะน้าเคียวค่ะ เพาะไปรุ่นนึงตายหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม อันนี้ รุ่นสองค่ะ กำลังแตกใบค่ะ นี่ค่ะ บ้านสวนหวานค่ะ หวานแล้วทีนี้ก็ถอนมาปลูกแบบนี้ คือมาอนุบาลแบบนี้ค่ะ ไม่ได้อนุบาลไว้ถาดหลุมค่ะคุณผู้ชม อนุบาลไว้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ รุ่นแรกของบ้านสวนตายหมดเหลือตายไปเหลือแค่นี้แหละค่ะ 3-4 ต้นนี่ค่ะ เป็นต้นกล้าคะน้าเคียวค่ะ อันนู้นเป็นต้นกล้าค้างคาวดำค่ะ เพาะไว้ เป็นมุมพักผ่อน เป็นมุมพื้นที่สีเขียวค่ะ อันนี้เป็น ต้นใหญ่หน่อยก็เอาไว้ริมรั้วค่ะคุณผู้ชม มาชมด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมมุมเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าหุ่นไม่ให้แต่ใจมันรักเป็นแบบนี้แหละค่ะ อายุมากแล้วแต่ยังชอบของเล็กๆแบบนี้ค่ะตะมุตะมิ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบหินค่ะนี่ค่ะเราเอาใบทำแบบนี้แล้วเขาแตกขึ้นมาบ้านสวนก็เลย เอามาใส่ กระถางเล็กๆอนุบาลไว้ค่ะ อันนี้เป็นใบสีหางเต่าค่ะนี่ค่ะใบเขาบ้านสวน เอาออกจากนี่ค่ะคือแบบ เอาออกให้เพื่อให้ความสวยงามแบบเอาออกแล้วเอาวางไว้แล้วเขาแตกค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ หน่อของเขาเล็กๆแตกแล้วค่ะ อายุมากแล้วแต่เป็นความชอบค่ะคุณผู้ชม นั่งแล้วก็ชื่นชมอยู่นั่นแหละค่ะ อันนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะบ้านสวนซื้อมาแล้วน้องก็พิการด้วยค่ะนี่ค่ะ น้องพิการแต่ เราก็ซื้อมาปลูกค่ะ ซื้อมาครั้งแรกแห้งไม่มีน้ำเลยค่ะ มาถึงก็ย้ายลงกระถางอันนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นลิ้นมังกรงาช้างแคะค่ะ นี่ค่ะ วันที่รอคอยมาถึงแล้วค่ะ หน่อออกแล้วค่ะ2หน่อค่ะ นานเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมเป็นเดือนกว่าจะได้2หน่อนี่ ตัด เขาเรียกว่าเป็นใบเขาเนาะใบเขาตัดแล้วก็เรามาจิ้มนี่ค่ะ ได้2หน่อแล้ว วันที่รอคอยค่ะ เฝ้ารอคอย เนี่ยไม่รู้ชื่อค่ะ สวยๆ น่ารัก ใบสีหางเต่าเริ่ม ออกดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดอกของเขา แต่ยังไม่บานค่ะ นี่อีก ค่ะ ได้มา2ต้นเล็กๆค่ะกำลังออกวันที่เราคอยค่ะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ คือปลูกเล็กๆ แล้วก็ เราก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตของเขา ถ้าเราจิ้มอันไหนก็ดูว่าเขาจะแตกหน่อหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เฝ้าดูเฝ้ารอคอยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เป็นหน่อเล็กๆ หน่อเล็กๆ ออกจากต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ ออกจากต้นนี้ เพื่อนๆที่อายุมากแล้วชอบเหมือนกันหรือเปล่าคะ ชอบแบบ ปลูกไม้ ฟอกอากาศไม้อวบน้ำไม้มงคล ปลูกผักไว้กินค่ะคุณผู้ชมแต่ ไม้จำพวกนี้เราไว้ชื่นชมค่ะ ชื่นชมเราเอาไว้ดูการเจริญเติบโตของเขา ปลูกแล้วมีความสุขปลูกแล้วสบายใจค่ะ อันนี้ลิ้นมังกรแคะค่ะ อันนี้โตช้ามากๆ นี่ก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตของเขา สวยค่ะ แต่โตช้า ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้บ้านสวนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ